วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ กำลังเตรียมงานจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดี นี่นะคะ Happy New Year เดี๋ยวเราไปดูนะคะ กำลังตกแต่งกันนะคะ กำลังตกแต่ง Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมงานคืนนี้นะคะ มีเด็กน้อยด้วยนะคะ สนุกไหมคะ สนุกอะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะคะ วันนี้เราไม่ได้จัดที่เรือนไทยนะคะ เราจัดบ้านข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะพามาดู อันนี้แค่บางส่วนนะคะ ยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวจะมีกระเพาะปลา มีปิ้งย่างนะคะ อันนี้เป็นเครื่องยำ นี่ค่ะ อันนี้ไส้ ไส้หมู ไส้หมูหมัก นี่หมูหมักนะคะ นี่ผลไม้เมื่อเช้านะคะที่ไหว้ นี่คือเตรียม นี่เครื่องเสียง แต่ว่าที่เราจัดนี่คือเราจัดเฉพาะญาติพี่น้องนะคะ ไม่มีคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เตรียม ทุกคนกำลังเตรียมงานกันอยู่นะคะ นี่นะคะ เริ่มสวยงามแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่ค่ำนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนค่ำอีกทีนะคะ นี่จะมีคาราโอเกะ เริ่ม ญาติๆเริ่มทยอย เริ่มแล้วนะคะ ต้องต้องรีบถ่ายก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเพลงแล้วก็เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ ขอถ่ายบรรยากาศก่อนนะคะ อันนี้มีเสื้อทีมด้วยนะคะ เสื้อเสื้อทีมนี่คือสำหรับวัยรุ่นนะคะ โอ้ยมืดมาก อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเปิดเพลงแล้ว
You know, I think I'll tell you the story.